สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับรายการหัตถศิลป์ รายการที่จะนำเอาสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของบุคคล ที่สามารถสร้างมูลค่าและสร้างเป็นอาชีพได้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็สามารถที่จะนำเอาเกร็ดสาระความรู้ดีๆ จากรายการของเรานำไปสร้างสรรค์เป็นผลงาน สร้างมูลค่าแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อครั้งที่แล้วเราได้พูดกันเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือและอุปกรณ์ของการวาดภาพระบายสีน้ำไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาทราบถึงการระบายสีน้ำขั้นพื้นฐานว่าเราจะต้องมีขั้นตอนและมีการปฏิบัติอย่างไรค่ะจากท่านวิทยากรที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะท่านอาจารย์สุรพันธ์จันทนสุดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับผม
เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พูดกันเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่จะใช้ในการ
ใช่ครับ
วาดภาพสีน้ำนะคะอยากจะให้ท่านอาจารย์บอกกับท่านผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านบางท่านอาจจะพลาดไปเมื่อครั้งที่แล้วว่าเครื่องมือที่จะใช้ในการวาดภาพนั้นมีอะไรบ้างค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อุปกรณ์เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยู่บน
ค่ะ
ตรงหน้าผมแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะก็คือเรื่องของสีก่อนเราต้องเตรียมสีนะฮะ
ค่ะ
สีเราจะ สังเกตนะจะเขียนคำว่า water color นะก็คือ สีที่เขียนคำว่า water color เนี่ยคือสีน้ำ
ก็คือสีน้ำค่ะ
นะครับ
ให้เป็นจุดสังเกตตรงนี้ด้วยค่ะ
ให้เป็นจุดสังเกตเพราะว่าหลอดสีเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันเป็นสีน้ำมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
สีน้ำก็มีสีอะคริลิกก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะให้เราสังเกตคำว่า water color
ค่ะ
นะครับ อันดับสองก็คือพู่กันนะฮะ มีสีมีพู่กันนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็คือจานสีนะฮะจานสี
ค่ะ
นะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วแต่เราจะหาซื้อมา
จานสีค่ะ
แล้วสิ่งต่อมาก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
กระดาษ
ค่ะ อันนี้คือจะเป็นขั้นตอนของการแปะกระดาษเหรอคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
ค่ะ
วิธีการติดนะฮะ
ค่ะ
เราต้องเตรียม
อาจารย์คะแล้วที่จะใช้แปะนี่คือเป็นกระดาษอะไรอะคะ
ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นกระดาษกาวน้ำนะฮะ
อืมค่ะ
เป็นกระดาษกาวน้ำอันนี้เป็นกระดาษ
ค่ะ
ครับ
จะสังเกตเห็นว่าจะเป็นด้านด้าน
คุณสมบัติ ใช่ฮะด้านใน
ด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่จะเป็นเหมือนกับ
ส่วนนี้
เป็นกาวเหรอะคะ
กับส่วนนี้จะต้องโดนน้ำถึงจะเป็นกาวติดนะฮะ
อ๋อค่ะ
ห้ามใช้กระดาษกาวชนิดอื่นนะเพราะว่า
อืมสกอตเทปก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้ฮะเวลาระบายสีเนี่ยมันจะร่น นะฮะ
อืมค่ะ
ถ้าใช้ตัวนี้แล้วเราระบายสีเนี่ยมันจะไม่ร่อนออกนะครับ
อืมค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคเฉพาะเลย
ครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะสาธิตการติดกระดาษนะฮะ
อืมค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกกระดาษก่อนว่ากระดาษเราเนี่ยจะใช้เขียนด้านไหนนะฮะเราเลือกดูกระดาษว่าส่วนที่หยาบที่สุดคือส่วนที่เราต้องเขียน
ค่ะ อืมค่ะ อืมให้สังเกตว่าเอาส่วนที่หยาบนี้ไว้ด้านบน
นะฮะ ส่วนที่หยาบที่สุดไว้ด้านบนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็จะ
ค่ะ
เลือกส่วนของกระดาษก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์ไปเลยฮะ
อืมค่ะ ถ้าสมมติถ้าเราจะใช้น้ำใช้ผู้กัน
ได้ครับ
ทับได้ไหมคะ
ถ้าไม่ใช้สเปรย์ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ
อ๋อใช้เป็นฟองน้ำ
ใช้ฟองน้ำก็ได้ฮะ
ค่ะ
เหมือนกันนะ
อื
ต้องเช็ดให้ทั่วนะเพราะว่าประโยชน์ของการขึงกระดาษเนี่ยทำให้เนื้อกระดาษเนี่ยขยายตัวเต็มที่แล้วก็ชำระความสกปรกของผิวหน้ากระดาษ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราบไขมันต่างๆเนี่ยก็จะออกไปก่อนนะฮะ
แล้วเมื่อน้ำลงไปบนกระดาษแล้วนี่มันจะไม่ไปซึมอีกด้านหนึ่งเหรอคะ
ไม่ซึมครับผมนะฮะเราต้องฉีดสองด้านนะฮะ
ค่ะ อ๋อฉีดทั้งสองด้านเลย
กระดาษเวลาเปียกน้ำเนี่ยจะยืดตัว
ค่ะ
แต่พอเวลามันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะหดตัวทำให้กระดาษเนี่ยตึง
ค่ะ
นะเราก็จะสามารถเขียนภาพได้ดีเพราะว่ากระดาษถ้ามันเรียบตึงเนี่ย
อืม
เวลาเขียนเนี่ยมันไม่เป็นหลุม
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็น ข้อควรคำนึงถึงแล้วก็ต้อง
สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยครับการขึงกระดาษเนี่ยจำเป็นนะเราไม่ควรละเลยวิธีการ
ใช้ด้วยไหมคะ อืม ค่ะ
นี้นะครับผม บางท่านบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะใช้กิ๊บหนีบได้ไหมหรือว่าใช้สกอตเทปหนีบแค่มุม
อืมใช่ใช่เพราะว่า เพราะบางทีก็จะเคยเห็นแบบว่ามี
ครับ อันนั้นไม่เหมาะนะครับ
คนวาดก็จะใช้คลิปสีดำหนีบ
มันอันนั้นเป็นลักษณะ วาดเขียนมากกว่านะครับถ้าเป็นการระบายสีเราจะต้องปิดผนึก
อืมค่ะ ค่ะ
ครบทุกมุมนะฮะไม่ให้สีมันย้อนเข้าไปได้
ค่ะ อืมค่ะ
นี่นะครับ นะฮะ
เราก็ต้องปิดทั้งสี่ด้านเลย
ครับ
ค่ะ
กรณีถ้าเราใช้คลิปหนีบเนี่ยถ้าลมพัดหรือว่า
ค่ะ
เกิด เคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างนี้เราไม่มีปัญหาเพราะมันไปทางกระดานนะครับ
ค่ะ เป็นที่น่าสังเกตว่าถ้ากระดาษถูกน้ำและมันจะเกิด
ครับผม
เป็นย่นนะคะ
ย่นนะฮะ
ตรงนี้เราต้องมีการกรีดให้แห้งก่อนไหมให้เนียนก่อนไหมถึงจะค่อยนำกระดาษกาวนี้ปิดทับอะค่ะอาจารย์
ครับ อย่างที่ผมบอกว่าพอกระดาษเปียกมันก็จะยืดตัวนะ
ค่ะ อืมค่ะ
พอมันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะหดตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดไว้อย่างนี้แล้ววางไว้เฉย
แล้วมันก็จะไม่ป่องขึ้นมาใช่ไหมคะ
ๆทิ้งไว้สักครู่นะ
ค่ะ
ทิ้งไว้สักครู่มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้
อืม ก็จะเนียนไปกับ
มันจะเรียบ
พื้นไม้ไปเลยใช่ไหมคะ
พิธีกรดูนะฮะ
อืมค่ะ มันก็จะไม่มีเป็นรอยเหมือนฟองอากาศหรือว่าเป็นรอยเปียกของน้ำค่ะจะไม่เป็นคลื่น
ไม่มีแล้ว เป็นคลื่นเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่ากระดาษมันแห้งแล้ว แล้วข้อดีของการขึงกระดาษเนี่ยเวลาเราระบายลงเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะเรียบ
อื
มันยังไม่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือปูด
ม ค่ะ
เป็นแอ่งน้ำ
จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยพื้นกระดาษกับพื้นไม้นี่เหมือนจะเป็นอันเดียวกันเลย
เรียบนะ
เรียบ
ฮะแล้วสะอาดด้วยฮะหน้าเขียน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
อันนี้คือเป็นขั้นตอนของ
พื้นฐานสำคัญ
พื้นฐานเลยค่ะ
พื้นฐานด่านแรกเลยนะฮะการเตรียมกระดาษ
ค่ะ
เราจะต้องปิด ช่องนี้ให้หมดนะฮะไม่ให้มันมี
อืมค่ะ
การเคลื่อนออกมานะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อเราได้เป็นแผ่นนี้เรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เตรียมที่จะเขียนภาพได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการลงมือเขียนภาพ
ครับ
การเขียนภาพนี้เราจะต้องมีการร่างภาพก่อนไหมคะ มีการใช้ดินสอร่างภาพเหมือนเป็นการสเก็ตไว้ก่อนล่วงหน้าไหมคะ
ในส่วนของการระบายสีน้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ดินสอล่างก่อนนะฮะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ผมจะ
เพราะอะไรอะคะอาจารย์
การระบายสีน้ำเนี่ย เป็นการระบายสีไม่ได้การเขียนภาพ
ค่ะ
วาดเส้นนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ผมจะสาธิตการระบาย
ค่ะ ค่ะ
ขั้นพื้นฐานคือการระบายเปียกบนเปียก
ค่ะ ค่ะ
คำว่าเปียกคือ
คำว่าเปียกบนเปียกเนี่ยค่ะ สังเกต เอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกอย่างนี้คะอาจารย์
คำว่าเปียกนี่คือพื้นของกระดาษเปียก
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
พื้นกระดาษเปียกก็คือ พื้นของเดี๋ยวเราจะผสมสีให้ดูนะฮะ
ค่ะ
เอาสีแดงก่อน ง่ายๆครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ วาดภาพอะไรใช่ไหมคะ
ครับผม
การที่เราจะวาดภาพนี้เราจะต้องมีภาพต้นแบบก่อนไหม หรือว่าเรานึกจินตนาการเองได้คะอาจารย์
ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการสื่อแนวไหนถ้าเกิดเราต้องการจะจินตนาการก็เขียนไปโดยไม่ต้องดูอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราต้องการมีภาพต้นแบบเราก็อาจจะออกไปนอกพื้นที่ นะแล้วเขียนตามที่เราพบเห็น
อืม ค่ะ
อยู่นะครับ ทีนี้ผมจะ สาธิตการระบายเปียกบนเปียกนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
คือเราจะต้องผสมีสี
ผสมส ค่ะ
นะการผสมสีเนี่ยเราจะต้องผสม
ต้องใช้ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่คะใน
แต่ละสีให้ เรามองด้วยตาเปล่าเอานะฮะว่า
การทำสี สังเกต
มันมีความเข้มข้นขนาดไหนนะครับ
อืม ค่ะ สังเกตว่าไม่ให้เหลวหรือข้นนะคะอาจารย์
แต่เราต้อง ระบายเราต้องผสมเนี่ย
ค่ะ
ให้สีที่เป็นก้อนจากจานสีเนี่ยละลายออกให้หมดก่อน
อืม
นะครับไม่งั้นสีจะไปจับที่กระดาษนะฮะ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับเลยว่าจะต้อง
ครับเป็นพื้นฐาน
ตีให้สีนั้นแตกออกให้หมด
เป็นขั้นพื้นฐานเลยครับ
ค่ะ อื
ผมก็จะระบายเนี่ยวิธีการบีบสีแล้วก็บีบแต่น้อยก่อนนะฮะ
ม ค่ะ
บีบแต่น้อยทีนี้น้ำเราก็
อื
เนี่ยฟองน้ำนะฮะ
ม พู่กันก็คงต้องเป็นคนละสีกันด้วยนะคะต้องเป็นคนละอัน
ผู้กันนะสังเกตนะผมมีผู้กันเยอะมาก นะผู้กันมีด้ามเดียวทำงานไม่ได้หรอกครับ
อืมค่ะ
นะ ต้องมีหลายๆด้ามแล้วก็ ทำให้เวลาเรา ระบายเนี่ย สีมันจะสะอาด
อืมค่ะ
ไม่ค่อยปนกันนะฮะ
อาจารย์คะมีข้อ นิดนึงว่า
ครับ
ตอนสมัยเรียนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีหลอดเล็กๆสีตรงนั้นกับอันเนี้ยค่ะแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
ครับ แตกต่างกันฮะอันนั้นเป็นสีสำหรับเด็กนักเรียนคือ
อืมค่ะ
จะมีเนื้อแป้งเยอะ
อ๋อค่ะ
นะจะมีเนื้อแป้งเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยโปร่งใส สีน้ำ
อืม
ที่เห็นเนี่ยเป็นสีที่โปร่งแสงนะสามารถระบายทับซ้อนกันเนี่ยยังมองเห็นพื้นข้างล่างอยู่
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
เนี่ยผมก็จะแต่ทีนี้ระบายเปียกบนเปียกนะ
อ๋อก็ต้องเอาน้ำลงบนพื้นกระดาษก่อนใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้กระดาษเราเปียกใช่ไหมฮะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วตอนที่เรา
ครับผม
เช็ดกระดาษไปครั้งแรกเนี่ย
ครับ
น้ำมันจะมีการ อยู่ในกระดาษไหมคะมันจะมีการแบบว่าแอบอยู่ในกระดาษไหมอ่ะ
น้ำเนี่ยจะซึมอยู่ในกระดาษอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยกระดาษเนี่ยจะต้องซึมน้ำนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะ
อืม
ได้กระดาษที่เปียกนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปก็คือเราก็จะระบายสีเปียกลงบนกระดาษเปียกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะวาดเป็นรูปอะไรใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรายัง ผมจะไม่สาธิตเป็นรูปทรงอะไรผมจะสาธิตการระบายก่อน
ค่ะ อืม การระบายใช่ไหมคะแล้ววิธีการระบายผู้กันนี้ต้อง
นะฮะ
ทาไปทามาหรือว่าจะต้องทาไปข้างข้างเดียวกันคะอาจารย์
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
จะต้องให้ผู้กันเนี่ยอุ้มน้ำนะครับ
ค่ะ
ระบายอุ้มน้ำ
อืม ค่ะ
เนี่ย
อ๋อจะสังเกตเห็นว่าพอ
สังเกตเห็นนะฮะ
ทาลงไปแล้วเนี่ยเรายังเห็นเนื้อกระดาษอยู่
ยังเห็นเนื้อกระดาษอยู่นะ
ค่ะ
นี่คือการระบายเปียกบนเปียกนะฮะ
อืม การลงน้ำหนักผู้กันนี่ต้อง ใช้ความหนักเบาของมือไหมคะอาจารย์
สัมผัสด้วยปลายผู้กันนะฮะคือเราจะต้องไม่ให้กระดาษ กับผู้กันเนี่ยขูดกัน
อื
ให้น้ำผ่านเท่านั้นเองนะฮะ
ม ให้ให้เฉพาะส่วนของปลายผู้กันเหรอคะอาจารย์
ครับผม นะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
อ๋อแล้วถ้าสี สองสีถึงกันมันก็ยังเห็นเป็นเนื้อกระดาษอยู่
ครับ ครับครับนี่นะ
อื ม
นี่ครับ
อันนี้ถึงบอกว่าเป็น ความพิเศษของเนื้อกระดาษชนิดนี้ใช่ไหมคะ
สีน้ำ คุณสมบัติพิเศษของสีน้ำนะคือ
อ๋อของสีน้ำด้วย
มันสามารถจะทับซ้อนกันได้แล้วก็
ค่ะ
ซึมเข้าหากันได้นะฮะ
ค่ะ
คุณลิศวรรณดูนะฮะ
ค่ะ
ดูว่า ความซึมของสีเนี่ยฮะ
อืม จะเหมือนกับว่า สีเนี่ยเขาลอยตัวอยู่บนน้ำอีกชั้นหนึ่ง
ครับเป็นอีกชั้นหนึ่งฮะเนี่ยเราสามารถระบายเทคนิคการระบายเปียกบนเปียกเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้กับการระบายสีภาพท้องฟ้า
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ได้เนี่ย
จะเห็นว่าจะมีสีซึมผ่านลงมาตรงนี้นี่จะไป
จะลองทดลองทำเลยไหมฮะ
มันจะทำให้
ลองทดลองทำเลยฮะ
สีนี้ทะลุไปถึงด้านหลังไหมคะอาจารย์
ครับก็จะทับอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมดูนะฮะเว
ค่ะ
ลาที่กระดาษเปียกแล้วเจอสีที่เปียกเนี่ยมันจะซึมเข้าหากัน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เทคนิคการระบายเปียกบนเปียกเนี่ย
เหมือนจะวิ่งเข้าหากันเลยนะคะระหว่างสี
เป็นการระบาย ครับเป็นการระบายแล้วให้ความรู้สึกของความชุ่ม
อื
นะ
มค่ะ
ชุ่มฉ่ำของน้ำนะ
ค่ะ
เทคนิคนี้นำไปใช้ในการระบาย รองพื้นเป็นท้องฟ้า
ค่ะ
นะฮะได้นะครับ
การระบายสีนี่ไม่สมควรที่จะระบายแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมควร
ถ้าระบายนี่คือต้องไปแบบทีเดียวเลย
ระบายไปทีเดียวเลยครับ ครับ
นะคะอืมค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นสีที่แตกต่างกัน
ทีนี้ ผมก็จะระบาย
ค่ะ
ต่อไปนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของการ
เทคนิคเปียกบนเปียกเสร็จแล้ว ครับ
ระบายแบบเปียกบนเปียกใช่ไหมคะ
เปียกบนเปียกผ่านไปแล้วครับ
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะระบายแห้ง
ค่ะ แห้ง
แห้งบนเปียก
แห้งบนเปียก
ระบายแห้งบนเปียกนะฮะ
ใช่ไหมคะ หมายความว่าไงคะอาจารย์แห้งบนเปียก
ก็คือ
พื้นต้องแห้งก่อนหรือว่ายังไงคะอาจารย์
ครับครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการระบายสีแห้งบนเปียก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แห้งบนเปียกนี้หมายความว่าเราต้องรอให้สีเดิมนี้แห้งก่อนหรือเปล่าคะ
การระบายแห้งคือเราผสมสีแห้งนะฮะ ผสมสี
อืมค่ะ
ให้มันค่อนข้างแห้งนิดนึง
ค่ะ
แต่กระดาษนี่ยังมีความเปียกอยู่
ค่ะ
จะสังเกตว่าเนี่ยกระดาษยังมีความเปียกชื้นอยู่ตรงนี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
การระบายเปียกบนเปียกผ่านไปแล้วนะฮะทีนี้ผมจะสาธิตการระบายแห้งบนเปียก
ค่ะ ค่ะ แห้งบนเปียกก็คือสีแห้งแต่ว่าพื้นยังเปียกอยู่
พื้นยังเปียกอยู่ทีนี้ถ้าเกิดพื้นเราแห้งเนี่ยเราก็สามารถระบายไปใหม่ได้
นะคะ ค่ะ
นะครับ ให้มันเปียกให้กระดาษเนี่ยเปียกอยู่นะฮะ
อืมค่ะ
ทีนี้การระบายแห้งบนเปียกเราก็ต้องรีบระบายในช่วงที่สีมันยังไม่แห้ง
อืมค่ะ
นะฮะ
ทับ
ทับไปเลยครับ
อ๋อก็จะเป็นชั้นสี
ครับจะเป็นชั้นสี
ที่จะมีความเข้มมากยิ่งขึ้น
ครับ นี่นะ
นะคะ อืม ในส่วนของการผสมก็ใช้น้ำนิดเดียวใช่ไหมคะถ้าเราจะทำ
ระบาย
วิธีการแห้งบนเปียก
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยนะ กระดาษเราสังเกตนะกระดาษนี่เราจะต้องเปียกอยู่
ค่ะ
นะครับ พอกระดาษเปียกเนี่ยเรา
อาจจะใช้ ให้เพิ่มเติมให้มันชุ่มขึ้น
ครับต้องทำให้กระดาษเปียกก่อนนะฮะ
อืมค่ะ
ต้องทำให้กระดาษเปียกก่อน
ค่ะ
นะฮะ
แล้วสีที่จะใช้นี่ก็คือเหมือนเดิมคือสีน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิม ครับครับ เนี่ยนะครับ
การ ระบายสีแบบนี้ค่ะคนที่ไม่เคยเป็นเลยนี่ต้องมีการฝึกหัดนานไหมคะหรือว่า
เราก็จะต้องฝึกหัดพวกนี้ก่อน
ค่ะ
นะฮะฝึกหัดจากการระบายที่ผมบอกเนี่ยระบายเปียกบนเปียกให้ชำนาญ
อืม ค่ะ
แล้วระบายแห้งบนเปียก
ค่ะ
นี่สังเกตว่ากระดาษเปียกนะฮะแต่สีเนี่ยแห้งนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เท่ากับผมก็ระบายไปเลย นะครับ เนี่ยระบาย เนี่ย อาจจะทำเป็น
ค่ะ
เทคนิคริ้วน้ำหรือท้องฟ้าเนี่ยพอสีมันแห้งแล้วก็จะเกิด
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้คือการระบาย แห้งบนเปียก
แห้งบนเปียก
นะครับ
นะคะ อันนี้ก็คือพื้นเปียกแต่ว่าสีจะแห้ง
พื้นเปียก
นะคะพื้นเปียกแต่สีแห้ง
แต่ว่าสีแห้ง นะครับ
อืม สีนี่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใส่ในจานสีแล้วก็ผสมน้ำใช่ไหมคะ
ถ้าระบายอย่างนี้ตรงนี้ คือระบายแห้ง นะฮะก็สีจากหลอดได้เลยครับ
ค่ะ
นะ
อืม แต่ที่สำคัญนี่คือพู่กันเราต้องชุ่มน้ำต้องมีน้ำอยู่
ครับ ต้องมีน้ำอยู่บ้างหน่อยครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดูเหมือนจะง่ายนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะคะ
ครับอันนี้คือระบาย ครับครับ สีมันจะแห้งนะฮะ
อืมค่ะ
นะครับ คุณ ท่านพิธีกรนะลองสังเกตดูตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของ
เวลาเราระบายแห้งบนเปียกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ซึมน้ำเนี่ยก็ยังมีอยู่ ส่วนที่จะเป็นรอยพู่กันหรือแปรงสีที่ผสมแห้งเนี่ยก็ยังคงอยู่ด้วย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราลองทดลองใช้ดูไหมฮะ
ลองได้ไหมคะ
ลองทดลองดูนะฮะ
อืมค่ะ
เนี่ยผมผสมนี่
จะเป็น
คือสีที่ทับลงไปจะต้องแห้งนะฮะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวผมจะบีบ
อันนี้ก็ยัง เป็นน้ำอยู่
ครับ ยังเป็นน้ำอยู่ต้องเอาตัวนี้นะต้องให้แห้งๆนะ
ค่ะ อื
ครับ
ม
โอเคนะ
อืมค่ะ ก็จะเห็นถึงสีที่เข้มขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ แล้วเวลาระบายนี้เราจะใช้เฉพาะตรงปลายพู่กันใช่ไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่จะใช้ตรงด้านปลายพู่กันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเลือกพู่กัน
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็สามารถที่จะ ทำตามเราได้เลยนะคะ
ครับถ้าเราใช้พู่กันเบอร์เล็กนะก็จะได้เส้นที่เล็กเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตรงนี้นะโอเคตัวนี้
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วผืมจะเขียน
อ ม ค่ะ
ไม้ที่ปักอยู่ในน้ำเนี่ย เขียนมา
อื
นะฮะ
มค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
อันนี้ก็จะเป็น
การใช้สีที่แห้งระบายลงไปบนพื้นกระดาษที่ยังคงมีความเปียกชุ่มอยู่
ที่ ครับ
นะคะ
แต่สังเกตนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่แห้งเนี่ยก็คือเราผสมสีข้น
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราผสมสีที่ น้ำเยอะเนี่ยนะ ตัวนี้มันจะไม่เกิดแบบนี้
อืมค่ะมันก็จะไม่เกิดเป็นสีทึบ
มันก็จะซึม ครับมันจะไม่มีความทึบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการระบายที่ แห้งเนี่ยเราก็จะได้เห็นรูปทรงของวัตถุ
อืม
ชัดเจน
จะเป็นรูปแบบที่จะทำให้เราเห็นหรือสร้างเป็น
ครับ
รูปแบบที่ชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะมีความซอฟต์ระหว่างส่วนที่เปียกมากกับเปียกน้อยอยู่
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือขั้นที่2ก็คือในส่วนของการ
ครับ
ระบายแห้งบนเปียก
ระบาย ครับทีนี้สีเนี่ยเราก็สามารถใส่สีได้หลากหลายชนิด
นะคะ ค่ะ
หลายสีนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่
สีนี่จำเป็นที่จะต้องนำมาผสมกันไหมคะถ้าเราจะต้องการใช้สีแบบว่าแตกต่างกันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับแล้วแต่ ผู้สร้างจะใช้สีอะไรครับ
ค่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวผมจะใส่สี
อืม
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยสังเกตว่า กระดาษเรายังเปียกอยู่นะฮะ
ค่ะ
กระดาษเรายังเปียก
นี่จะเห็นว่าความชัดเจนของพื้นผิวนั้นก็จะเข้มขึ้น
ครับผม
นะคะ ในส่วนของกระบวนการระบายแห้งบนเปียกนี้
ครับ
ใช้เป็นส่วนไหนคะในการตัดขอบหรือในการวาด วัตถุ ลงบนพื้นที่เป็นที่เราใช้รองพื้นไว้คะอาจารย์
เราจะใช้ในลักษณะ ต้องการจะเน้
ค่ะ
นบางส่วนเท่านั้นเอง
ค่ะ
คือส่วนที่เรา ระบายลงบนกระดาษเปียกเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ซึม ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ซึม และจะมีส่วนที่ชัด
อืมค่ะ
มันก็จะค่อยๆไล่ซอฟไปขึ้นอยู่กับความชื้นของกระดาษ
ค่ะ
ข้างล่างตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอ เราระบาย ตรงนี้เสร็จแห้งเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนการระบาย
แห้งบนแห้งนะคะ
แห้งบนแห้งอีกทีนะ
ค่ะ
วิธีการเร่งนะเราก็ใช้ได้ ให้สีแห้งเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ชิ้นงานการระบายแห้งบนเปียกแล้วนะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะเข้าสู่การระบายสี แห้งบนแห้ง
อืม
นะฮะเทคนิคการระบายสี
คำว่าแห้งบนแห้งนี้หมายความว่ายังไงคะอาจารย์
ก็คือกระดาษรองรับเนี่ยเราแห้งแล้ว
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็สีที่เราผสมเนี่ยเราก็ผสม น้ำน้อย
ค่ะ
นะฮะ ผสมน้ำน้อยก็คือ ให้มีลักษณะของมัน
ให้เนื้อสีเยอะ
เนื้อสี เย
กว่าน้ำใช่ไหมคะ
อะกว่านะครับผม เห็นนะ
อืมอันนี้คือแห้งบนแห้งใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
ลักษณะนี้นะ
คือทั้งสีแห้งแล้วก็พื้นแห้ง
ครับ
ในส่วนของการระบายแห้งบนแห้งนี้เป็นการเก็บรายละเอียดหรือว่าอะไรคะอาจารย์
จะเป็นการเน้นซะมากกว่านะส่วนใหญ่เราจะใช้
ค่ะ
ในการเน้นวัตถุ
ค่ะ
นะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้แล้วเราจะเน้นในส่วนของ เรือลำนี้
อืมค่ะ
นะ เราจะเน้น
เน้นให้ภาพนั้นคมชัดมากยิ่งขึ้นไหมคะอาจารย์
ครับ เนี่ยนะ
ค่ะ
จะเน้นในส่วนของ
อืม ค่ะ
ในส่วนของที่เราระบายไว้แต่ยังไม่ได้รูปทรงที่ชัดเจนเนี่ยเราก็จะใช้
ค่ะ อืมค่ะ เทคนิคการค่ะ
เทคนิคการระบาย แห้งนะฮะ สังเกตว่าพู่กันผมเนี่ย
อืมค่ะ
ผสมน้ำน้อยมากเลย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายไหมคะของการ วาดภาพระบายสีน้ำเนี่ยค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่จะเป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วนะครับ
อืมค่ะ
การระบายแห้งบนแห้งเนี่ยจะเป็นการ
ค่ะ
เก็บรายละเอียดของชิ้นงานยกตัวอย่างภาพที่เห็นตัวนี้นะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
ภาพนี้ก็ได้ฮะภาพ โบราณสถานนะฮะ พระปรางเนี่ย
อืม นี่ใช่ไหมคะ
นะครับ เราจะเขียนไล่มาเลยตั้งแต่เปียกบนเปียกนะส่วนที่เราจะเน้นเนี่ยก็จะมีส่วน
อืมค่ะ ค่ะ
นี้นะฮะ
อืมค่ะ
คือการเก็บรายละเอียดหรือการเน้น
ค่ะ
นะฮะ ตรงนี้ใช้เทคนิคการระบายที่ เรียกว่าแห้งบนแห้ง
แห้งบนแห้งอืมค่ะ
ครับ คือพื้นกระดาษจะต้องแห้งสนิท
อืมค่ะ
นะครับพื้นกระดาษจะต้องแห้งสนิทถ้าพื้นกระดาษไม่แห้งสนิทเนี่ยมันจะมีอาการซึม
ค่ะ
เส้นที่เราจะปาดลงไปเนี่ยมันจะซึมขยายแล้วแตก นะถ้าเรารอให้กระดาษแห้งสนิทเลยแล้วเราเน้นเนี่ยมันก็จะเป็นการ
อืมค่ะ
เก็บรายละเอียดที่ค
อืมค่ะ
มชัดขึ้นนะฮะ จะลองเน้นตรงนี้ให้ดู
ค่ะ ถ้าในกรณีว่าสี
ครับผม
ของเรานี้เราจุ่มสีมาน้อยเนี่ยค่ะการเกิดการแตกของสีนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมคะอาจารย์
ไม่มีปัญหาตรงนั้นเพราะว่า ตัวกระดาษมันแห้งอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวกระดาษมันแห้งเนี่ยการปาดแห้งบนแห้งเนี่ยเราอาจจะปาดแล้วมีติดบ้างไม่ติดบ้างเพราะถือว่าเป็นสไตล์ของ
อื มค่ะ
พู่กันไป
อืมค่ะ
นะฮะอย่างเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างผมจะเขียนเชือกสักเส้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เชือกเรือสักเส้นหนึ่งเนี่ยผมก็เขียน เนี่ยฮะมันจะมีส่วนที่ติดบ้างไม่ติดบ้างอันนี้คือเป็นเทคนิคสำคัญของการเขียนปี
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อค่ะ
แห้งบนแห้งนะฮะ ยกตัวอย่างผมเขียนเชือกเรือตรงนี้ เชือกเรือ
อืม
นะฮะ
อันนี้คือเราวาดลงไปเลยใช่ไหมคะไม่ต้องไปวาดซ้ำอีก
ครับครับก็แต่ควรจะใช้
ค่ะ
ความไวนิดนึงนะฮะ
อืมค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะ
ขาด
ต่อเนื่องเกินไป
อืมค่ะ
นะฮะ ถ้าเราใช้ความเร็วเนี่ยมันก็จะให้ได้อารมณ์ของเส้นที่ดี
อืมค่ะ
ถ้าเราเดี๋ยวผมจะเขียนแบบเขียนช้าๆให้ดูนะฮะ
อืมค่ะ
นะอันนี้ก็เขียนเทคนิคการเขียนแห้งบนแห้งนะฮะแต่ถ้าใช้ความไวความเร็วนี่ก็คือ
อืมค่ะ
นะฮะ
จะเกิดเป็นริ้วที่มีความแตกต่างกัน
มีความแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับ คุณวิศวรรณลองทดลองดูนะฮะ
ลองนะคะอันนี้ต้องจุ่มสีอีกไหมคะ
นี่ฮะสีที่มันแห้งอยู่นะครับผม
บอกว่าต้องใช้ความไวใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะก็จะเห็นว่าพื้นสีนี่ก็จะเป็นแบบว่ามีเป็นรอยแตกบ้างแต่ว่าถือว่าเป็นศิลปะ
ครับ อย่างหนึ่งครับเป็นความงามอย่างหนึ่งครับ
อย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ เป็นที่น่าเสียดายนะคะว่าเวลาของรายการของเรานั้นหมดลงแล้วค่ะทางรายการต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้เคล็ดลับดีๆกับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและท่านอาจารย์สุรพันธ์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ